สำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
อ่าอ่า ไม่ตายได้ไงกัดลูกปลาละ เนี่ยสังเกตดูให้ดีนะฟองกัดลูกปลาก็เหมือนที่มันกินเหยื่อเหยื่อปลั๊กเราอะนะครับ พอมันกัดลูกปลาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะจิบอีช่วงนี้เป็นช่วงโอกาสที่เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับนะที่เราตีปลั๊กหรือตีจิบผิวน้ำเนี่ยทำการเริ่มจะจับคู่นะครับ แต่ก่อนเนี่ยเขาจะจับคู่เขาก็จะออกมา เหมือนออกกำลังกายนะครับช่วงหน้าหนาวที่เขาสะสมไขมันนะครับปลาชะโดช่วงนี้จะเริ่มดุร้ายละ นะครับก็จะเริ่มกัดเหยื่อดีเป็นพิเศษ ไอ้ช่วงนี้ต้องบอกว่าใครใกล้ใครได้เอาจริงๆถ้าอยู่อ่าง นี่ถ้าเป็นผมนะผมก็จะเช็คอ่างเก็บน้ำที่ใกล้บ้านที่เดินทางระยะ สองถึงสามร้อย โลนะครับ ผมก็จะไป ตกปลาชะโดในฤดูปลาจิบนะครับหัวน้ำน้ำนะครับก็จะสนุก แต่วันนี้ผมได้มา ช่วยสถานที่ราชการนะครับในจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับตกปลาชะโดเพื่อเคลื่อนย้ายไปหน่วยงานนะครับ ก็ปีนี้คงจะได้อยู่ที่นี่กัน โหน่าจะนานเลยทีเดียวยันหน้าลูกคอกเลยตั้งแต่ฤดูหนาวฤดูปลาจิบนะครับฤดูหนาวผมก็จะคลิปก่อนหน้านี้ก็จะเป็นการตีจรให้น้าเห็นไปนะครับ ตีตามถิ่นอาศัยของเขานะครับก็มีโอกาสกินบ้าง แต่ตอนนี้ก็จะเป็นฤดูจิบเต็มตัวผมก็จะอยู่กลางน้ำรอปลาจิบน้ำแต่วันนี้ช่วงเช้าเนี่ย ยังขึ้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อาจจะรอแสงแดดสักเล็กน้อยหรือเปล่า รอบนี้ที่ผมใช้เหยื่อก็จะเป็นกบกระโดดขนาด หกจุดห้า เซนนะฮะ ครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเบ็ดโมนะครับ ใหญ่เลยนะครับ นะครับขนาดกบก็จะเป็นขนาด หกจุดห้า เซนนะครับ เบ็ดโมมีไว้ทำไมก็เนี่ยครับเอาไว้เดินทางแล้วก็ไม่ต้องมีกาดการสว่านนะครับตูมก็คือให้ติดเลยครับ เบ็ดนี่เป็นตะขอ ห้า โอ ดับเบิลคู่นะฮะ อยู่เลย เต็มเลยจิบตัวนี้โอ้โหตัวนี้ดูน้ำตัง โดดแล้วโอ้โห ตัวนี้มันบึกเลยนะสา เต็มข้อเลย โอ้โห แต่งโคตรดี โอ้ย โอ้โห ดูมันกดลงไปข้างล่างถึงพื้นเลยนะ โอ้โห บึกบึกเลยตัวนี้ โอ้โห อ๋อ แต่งโคตรดีเลย ตักก่อนเถอะไม่ไหวแล้วเหนื่อย ฝั่งนี้ มา หมดแรงแล้ว โอ้โหฉลาด ฉลาดจัด ผมเข้าไปเต็มเล่ม หย่อนโอ้โห วิ่งถากสวิงไปด้วย มาหนึ่งสองสามเข้าก้นสวิงไป นี่ครับพอเราจะตักเราก็หย่อน โอ้โหสวิงหักซะมั้ง โอ้โหมันโดดใส่เมื่อกี้มันจิบเบาๆนะครับ เช้านี้ผมดวงไม่ดีลมแม่งตั้งแต่เช้า โอ้โห น่าจะสักเจ็ดแปดได้นะครับตัวนี้ โอ้ย เล่นเอาเต็มข้อเลยครับตัวนี้วัด แน่นๆเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์สายก่อนนะฮะ นี่ครับถุงมือนาเป้นะครับจากทัดดาว แม่วันนี้เสื้อโคตรหล่อเลยฮะรูเลสตัวใหม่นะครับเป็นไง สวยไหมครับนานะ ผ้าตัวนี้ทางแบรนด์รูเลสเนี่ยได้เห็นว่าเป็นสีดำนะลองดูดูครับว่าเป็นสีดำ แต่เขาได้ดีไซน์มาตอนนี้บ้านผมเนี่ยนะฮะที่ตกอยู่เนี่ยที่ที่ตกอยู่สถานที่เนี้ย ก็น่าจะสักสามสิบห้าองศาได้ไหม อ่ะเดี๋ยวมาดูในมือถือก่อนเดี๋ยวปลาก็จะแย่ เดี๋ยวหาว่าผม ตอนนี้กี่องศา ตัวเมืองเพชรบูรณ์ครับตอนนี้ยี่สิบเจ็ดองศานะครับ ถามว่าแดดไหมก็ ยังไม่ถึงกับสามสิบกว่านะครับแต่ว่า เสื้อเนี่ยมันเป็นสองชั้น เนี่ยครับ ด้านหนึ่งจะเป็นตัวซับเหงื่อเราทำไม่ให้เหนียวเหนอะหนะเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเสื้อสีดำที่ ผมชอบอีกตัวหนึ่งนะครับในแบรนด์ของรุดเลตนะครับ ปลาชะโดที่นี่ตกเพื่อเคลื่อนย้ายนะครับ ออกไปศูนย์วิจัยนะครับเพราะว่าปลาชะโดได้มีจำนวนมากที่นี่นะครับ ก็ต้องใช้วิธีการตกนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ก่อนนะครับ ตรงนี้กบก็เป็นขนาด หกจุดห้า เซน นะครับ นะเห็นโอ้โหตัวนี้เป็นเบ็ดโมครับ นี่ฮะถุงมือนี่จับได้เลยนะครับ แต่ก็อย่าไปเสี่ยงมากนะครับ มาดูตัวกันก่อนโอ้โหอย่าบิดสิลูก ย่าย่า นี่ครับแผลที่ติดคือเต็มปากล่างเลยนะครับ ทะลุไปด้านล่างตัวเบ็ดนี่เป็นส่วนสำคัญ ปากหนาๆอย่างนี้เอาตรงนี้ กำอย่างนี้ครับอยู่แน่ ดูตัวกัน ไงครับ พี่เบิ้มเลยไหมฮะขออนุญาตถ่ายภาพนิ่งเลยตรงนี้เลย โอ้โหตัวนี้มัน เข้ากระดูก น่าจะหลุดยากซะแล้วตัวนี้ โอ้โห ดูไซส์กันอีกทีนะนะ ฮะ ดูลายมันหน่อย ครับโอเค รีบเถอะสงสาร เดี๋ยวต้องรีบเอาไป ไปพัก รีบเอาปลาไปส่งเขานะครับ จริงๆมันไม่ได้ใช้แรงเยอะองศานะแค่มันใช้สปริงข้อมือปุ๊บใช้คันดีด ฝึก ตอนนี้รู้สึกตีและอืดๆนะครับ เหมือนน้ำมันจะแห้งไม่ลื่น จัดไปครับ หนึ่งถึงสองหยด เพิ่มความลื่นให้กับมันหน่อย ตัวนี้เป็นน้ำมัน high speed นะครับ นี่ครับ high speed มาพร้อมกับจาระบีเหลวแต่เหลวไม่ต้องครับเพราะว่าเพิ่งหยอดมา ปืนแต่งซิ่งครับจากไบโอนิกครับ ลองมาดูกันสิ มาหยอดน้ำมันแล้วจะไกลแค่ไหนนะครับ ไปโอ้ย ครึ่งหลอดสบาย บางทีนะครับผมบอกก่อนว่าถ้าเราใส่สายใหญ่เนี่ย โห พี อี ยักษ์ๆนะครับ มันตีมันหมดหลอดอยู่แล้วเป็นรอง พี อี เล็กๆอย่างนี้เลยครับ จ <coughs> ริงๆการตีไกลนับสีครับไม่ใช่ดูจากหลอดนะ ตีหมดหลอดบางทีมันก็สายมี มีอยู่ห้าสิบเมตรมันก็หมดหลอดได้อยู่แล้วเพราะเส้นมันใหญ่ครับ ไดมิเตอร์ของสายมันใหญ่นะครับ อันนี้เบอร์ สองจุดห้า ถ้าเทียบเท่าก็ สายญี่ปุ่นก็ พี อี สี่ ครับอ่ะ เดี๋ยวลองตีดูนะครับ นับดูคร่าวๆก็ได้ครับ นี่สวนลมใช้กบนะครับ อ่ะดูกันว่ากี่สีนะครับ สีส้มนี่อ่ะจะนับไม่นับนะนะนับดูที่สปูลตามผมเลยนะครับ ว่ากี่สีนะครับ อ่าสี เหลืองเนี่ยสีเหลืองนี่ยี่สิบเมตรนะครับ สี่สิบกว่า ตีสักประมาณห้าสิบเมตรนะครับ <coughs> นี่ขนาดใช้กบนะครับ สีเหลืองของยี่ห้อ ในการตีปลาจิบผิวน้ำนะครับเราต้องมีความอดทนนะครับ คือต้องรอตัวที่โหม่ขึ้นสวยๆนะครับเห็นหัวเห็นสรีระของตัวปลานั่นนะฮะเพราะวิธีการตีปลาจิบผิวน้ำเนี่ยเราต้องเลือกตัวที่ขึ้นมาเลื้อยให้เห็นเห็นเลยถ้าวงๆอย่างเงี้ยผมก็จะไม่ตีครับ ก็ปล่อย ก็แต่งตัวเรือนะครับคำว่าแต่งตัวหมายความว่าเราตั้งลำเรือไกด์ให้ดีแล้ววิธีการไกด์พวกตีปลาจิบเนี่ยไม่ควรใช้ความเร็วมากนะครับเพราะทำให้ปลาตื่น สมมติฝูงอยู่ข้างหน้าผมสักสามสิบเมตรเนี่ยเราก็จะแต่งตัวเรือให้อยู่ในระยะ สามสิบถึงสี่สิบ เมตรที่เราจะตีถึงปลาได้นะครับ ก็ฝากกันนะนะครับสำหรับที่จะหัดตกปลาจิบผิวน้ำตัวผมเองก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับแต่ถ้าคิดว่ามันเป็นประโยชน์นะก็เอาลองไปใช้ดูนะครับ พอส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็ชอบนะครับชื่นชอบในการตีปลาจิบผิวน้ำหรือว่าตีเหยื่อปลั๊กก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับ ว่าด้วยอากาศถ้ามันจิบแล้วเลื้อยนะครับก็เราก็ตีผิวน้ำได้ แต่ถ้ามันไม่จิบเลื้อยก็อาจจะต้องเป็นเหยื่อปลั๊กปลั๊กก็ต้องไปไล่ระดับเอานะครับว่าเท่าไหร่อะไรยังไง นะครับบางท่านนะหลายท่านถามว่าน้าด้องครับต้องดักเท่าไหร่เท่าไหร่มันอยู่ที่ความไวของเราด้วยนะครับถ้าเราตีทันก็ดักสั้นๆได้ถ้าเราตีไม่ทันก็ต้องเมตรเมตรห้าสิบเมตรแปดสิบสองเมตรก็คือเป็นการคาดคะเนนะครับ ผมก็เชื่อว่าไม่มีใครจะทำได้เป๊ะถึงขนาดนั้นหรอกครับแต่แค่เรารู้ในทิศทางที่การที่เราจะตีปลาจิบแค่นั้นเอง แต่การตีปลาจิบผิวน้ำน่ะจะกินง่ายกว่าการตีปลั๊กแต่ก็จะมีข้อที่ต้องอดทนคือต้องไม่ตีสเปะสปะไปมานะครับ ก็ต้องเลือกวิธีในการตีนะครับ อย่างตัวไหนขึ้นไม่สวยเราก็ต้องอดทนรอ และการตีปลาจิบเนี่ยสังเกตนะนะจะเห็นว่าผมจะไม่ค่อยได้ตะโกนในคลิปว่าเฮ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วอะไรเงี้ยผมจะเงียบๆนะครับสังเกตดูได้จากคลิปว่าผมจะไม่ได้บอกว่าเฮ้ยปลาจิบขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็คือผมต้องรอตีก่อนน้ำหางมันจะไม่เหมือนกันครับบอกได้เลยนี่ชะโดตัวนี้ก็ตีไม่ทันนี่เกือบทันนะฮะดูวงนะฮะลองดูวงเนี่ยวงชะโดเห็นไหมครับว่าน้ำมันจะพัดไปทิศทางเดียว แต่ถ้าเป็นปลาสวายเนี่ยทิศทางมันจะเป็นคล้ายๆตัวซีแน่นๆเลยแต่ชะโดมันจะพัดไปทางเดียวแน่นๆเหมือนกันจะกลับกันนะครับ ก็เชื่อว่านะหลายท่านก็คงจะดูน้ำหางปลาชะโดเป็นกันหลายๆท่านนะครับก็ลองไปศึกษากันดูนะครับจากเรือเราเนี่ยง่ายในเรือเราเนี่ยหันหน้าสิบสองนาฬิกาซ้ายมือเราเฉียงไปนี่ก็คือสิบเอ็ดนาฬิกาเวลาเราเรียกเพื่อนตีเนี่ยให้บอกเป็นนาฬิกาถ้าเรามีคู่หูจะง่ายสามนาฬิกาเนี่ยหันเลยใช่ไหมครับเจ็ดนาฬิกาเนี่ยมันจะหันได้เลยใช่ไหมครับมันมันก็จะ ดีกว่าหน้าหลังซ้ายขวาเนี่ยมันทำให้เรามองเราไม่รู้ว่าเพื่อนก็หันซ้ายหันขวาถ้าเราบอกเป็นตัวเลขก็เอาหัวเรือหรือหน้าเพื่อนเราเป็นเกณฑ์เพื่อนเราก็จะรู้ด้วยตัวเองเลย นะครับอย่างห้านาฬิกาปั๊บเนี่ยเขาหันมาเขารู้เลยนะครับบอกเป็นห้านาฬิกาโอ้มัน ชัดเจนมากครับจะศึกษานะครับว่าเราจะทำยังไง ให้เพื่อนคู่หูเราได้รู้ได้หรืออย่างตากล้องผมเนี่ยเขาก็จะบอกเหมือนกัน ก็คือเป็นการส่งซิกคิดกันง่ายๆครับ และการตีเบ็ดบนเรือเนี่ยเราก็ต้องตีไป คนหัวเรือก็ไม่ควรจะตีไปข้างหน้าเรือแบบนี้ก็โอกาสที่จะเกาะเพื่อนก็มีสูงเพื่อนที่อยู่ท้ายเรือก็ไม่ควรจะตีไปท้ายเรือตรงเพื่อก็จะเกาะเพื่อนเนี่ยก็ตีด้านข้างครับ อย่างผมไกด์เรือเนี่ยผมก็จะตีด้านข้างประมาณเนี่ยครับตั้งแต่สิบเอ็ดนาฬิกามาเลยจนถึงเจ็ดนาฬิกาฝั่งนี้ก็หนึ่งนาฬิกาจนถึงห้านาฬิกาหกนาฬิกานะครับเพราะว่าถ้าผมตีสิบสองนาฬิกาเนี่ยตากล้องเต็มๆอยู่แล้วครับ ต้องลองดูนะครับบางที มันก็ยุทธศาสตร์พวกนี้ก็สามารถนำไปใช้กันได้นะครับ ผมเองก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายขึ้นอยู่กับนานาที่ถ้าชื่นชอบก็กดติดตามไปครับ ถ้าอันไหนไปใช้แล้วรู้สึกดีก็เอามาแชร์ให้กับนานาท่านอื่นนะครับเพราะการตกปลาเนี่ยมัน มันไปได้เรื่อยๆมันไม่มีโจทย์ตายตัวนะครับผมตีปลามาทั่วๆไปเนี่ยแต่ละที่ แต่ละจังหวัดก็กินไม่เหมือนกันแต่สิ่งที่ผมใฝ่ฝันเลยก็คือการที่ จะทำเหยื่อตัวเองในแบรนด์นะครับทำยังไงให้มันเดินทางได้เร็วแล้วก็มี action นะครับ คือก่อนหน้านี้ถ้าน้าเคยติดตามผมเมื่อสักโอ้โหสิบปีแล้วเนี่ยผมก็ชอบใช้ popper เป็นตีผิวน้ำนะครับแล้วก็ตามมาช่วงหลังก็เป็นพวก pencil ตระกูลโยโซลิดูโอดูเอลหลายๆตัวตัวนี้หมูนะนะฮะ เนี่ยนะเนี่ยทันไหมเนี่ย เห็นเงาตัวเลยนะครับ อุ้ยเนี่ยตัวอย่างเงี้ยเนี่ยนะเนี่ยครับ เนี่ยครับนะตัวอย่างเงี้ยเนี่ยผมอาจจะซ้ำไปสักสองครั้ง หลังนั้นผมต้องรอละ คือบางทีมันได้ยินเสียงเราครับมันก็ไม่ดีในขณะที่เราถ่ายคลิปให้กันชมเนี่ย มันก็เกิดข้อผิดพลาดได้บางทีเราเฮ้ยจิบแล้วจิบแล้วตะโกนครับปลาได้ยิน ผมก็ไม่รู้นะว่าผมไม่ใช่ปลา แต่ผมเชื่อว่าการที่เสียงดังเนี่ยทำให้ปลาตื่นแน่นอน <laughs> มันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะขนาดโยนก้อนหินลงปลาตะพงตะเพียนกระโดดกระจายกันหมดผมก็ไม่รู้ว่าปลามันจะมีหูหรือเปล่านะนะ <laughs> คนนะมีหูแน่ได้ยินแน่นอนแต่ปลาเนี่ยเราก็ตอบไม่ได้แต่ที่แน่มันก็ตกใจได้เหมือนกัน อาจจะแรงสั่นสะเทือนหรืออะไรผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันครับ เนี่ยอย่างตัวเมื่อกี้เนี่ยน่าตายมาก แม่ถ้ากินตูมนี่เท่เลยนะ อยู่